ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับยังไม่รู้ครับอยากเห็นครับอยากเห็นกับตาครับ
ลุ้นยังไงบ้างตอน นี้ก็ลุ้นนะ โอ้โหนะครับผมก็ลุ้นนะตอนนี้
ใช่ครับ
เอา ต้ามาได้เลย นี่นะครับนาทีแชมป์นะครับนาทีแชมป์นะครับ นาทีแชมป์นะ นาทีแชมป์นะ
ดีใจครับ
เหรียญนี้มอบไปกับใครครับน้อง
ก็พ่อแม่ครับ
ครับแล้ว
พี่น้องพวกญาติๆของผมครับ
ครับแล้วน้องบิวฮะมอบไว้น้องบิวไหม
โอ้เหรียญนี้ทำเพื่อมันอยู่แล้วครับ
น้องบิวบอกเลย ครับ
เพราะว่าถ้ามันไม่ลง
บอกอยากบอกหน่อย
มันก็ถ้ามันลงมันก็ได้อยู่แล้วครับ
ครับบอก
ที่มันไม่ลงผมก็ทำแทนครับ
หน่อยบอกมาหน่อยบอกมาหน่อย
ก็ผมทำได้แล้วพี่ทำได้ให้แล้ว ทำหน้าที่เหรียญทองที่เป็นของเอง ที่เอามาให้แล้ว
นะฮะ
ครับผม
รักน้องคนนี้มากไหม
ก็รักครับรักก็รักมากเพราะนอนกินนอนอยู่ด้วยกัน24 ชั่วโมงตัวติดกันไม่เคยห่างครับ
ตอนนี้ปลดล็อกแล้วนะ
โอ้โห
ไม่ร้องไห้เลยนะ
ไม่ร้องครับ ดีใจครับดีใจ
โอเค เอามอบให้กับใครอีกดิคนไทย
คนไทยทั้งประเทศครับมอบให้แน่นอนเพราะว่าผมก็ตั้งใจครับนอนเครียดมาหลายวันเหมือนกัน
โอเค
ก็ได้ครับ
โอเคนะครับโอเค
ใช่ครับ